สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็มีเพื่อนนะครับถามผมมาเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึก ความคิดเห็นที่ ทีมชาติจีนนะครับใช้วิธีการหลายสิ่งหลายอย่าง ในการแข่งขันกับทีมชาติไทยในวันที่หกมิถุนายนเนี่ย ในทัวร์นาเมนต์คัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับซึ่งเป็นนัดสำคัญชี้ชะตาทั้งสองชาติ ที่ผมพูดที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็น คล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเล่าให้ท่านฟังเฉยๆว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ก็พูดในลักษณะที่เรามีหัวใจ เป็นคนไทยนะครับยังไงทีมชาติไทยช้างศึกเนี่ยก็เป็น เปรียบเสมือน คนในครอบครัวเราซึ่งเราก็เป็นกองเชียร์เป็นคนไทยทุกคน ผมก็พูดไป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 ตามเหตุการณ์นะครับให้ท่านฟังแต่สำหรับคำถามที่ถามว่า ความรู้สึกของผมจริงๆแล้วเนี่ยเกี่ยวกับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในทีมชาติจีน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการโอนตัวผู้เล่นต่างชาติมาเยอะนะครับ แล้วก็มีการย้ายจาก สนามกีฬาแห่งชาติของเขาเนี่ย ไปทำการแข่งขัน นะครับที่เมืองเซินหยางนะครับ ในสนามโอลิมปิกของเขาซึ่งมันอยู่ห่างไกลมาก แล้วก็ทำให้เราจะต้องลำบากทั้ง เที่ยวไปนะครับนั่งเครื่องบินเมื่อยเลยล่ะครับหกชั่วโมงครับอย่างน้อย แล้วก็ขากลับมาเราต้องมาเจอสิงคโปร์อีกเราก็ต้องนั่งเครื่องกลับอีกครับ หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นเหล่านี้เนี่ยผมรู้สึกอย่างไรเลยครับ คือเอางี้ดีกว่านะครับคลิปนี้เปิดใจกันเลย นะครับอยากอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า ระหว่างนะฮะระหว่างคนที่ มีความ ซื่อตรงนะครับมีความซื่อตรงมีความเป็นสุภาพบุรุษ กับคนที่มีแต่ความ กลิ้งกอก นะครับกอกกลิ้งเนี่ย ท่านชอบใครนะครับ แล้วก็เกมกีฬาเนี่ยระหว่าง สปิริตในสนามนะครับมันเป็นเรื่องของสปิริต กับสิ่งที่ เล่นนอกเกมกันนอกสนามเนี่ยท่านชอบแบบไหน การวัดผลของการเกมแข่งขันกีฬาเนี่ย บอกไปแล้วครับว่า กีฬาเนี่ยเขาสร้างขึ้นเพื่อรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย เราเป็นสุภาพบุรุษเสมอครับในการต้อนรับ เราเป็นเจ้าชายสายฟ้าแห่งอาเซียน แม้ว่าเราจะแพ้หรือชนะก็ตามแต่ ฝีเท้าเราจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่อันนั้นอันนั้นมันเรื่องที่หลังครับเพราะว่าเกมกีฬามันสามารถพัฒนาขึ้นได้ชั่วโมงนี้เนี่ยเราจะประเมินทีมชาติไทยเราไม่ได้เลย แต่สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดว่าทีมชาติไทยมีพัฒนาการขึ้นสู่ระดับเอเชียแล้ว และกำลังจะก้าวต่อไปไม่หยุดเนี่ย เพราะว่าแนวโน้มต่างๆทางด้านสมาคมของเรายอดเยี่ยมมาก passion เราดีครับ มาดามแป้งและอุปนายก สภากรรมการองคาพยพทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรนอกเกมเลย ค่อยๆก้มหน้าก้มตาครับมีหนี้มีสินก้มหน้าก้มตาใช้ ใช้หนี้ใช้สิน นะครับอยากได้สปอนเซอร์มาดามแป้งก็เข้าไปหา True Vision เพื่อจะรับเงื่อนไขในการถ่ายทอดสด ทุกอย่างเราทำตาม ถูกต้องนะครับถ้าเป็นผู้เข้าตามตอกออกตามประตูครับ สง่างามนะครับ แล้วเกาหลีใต้มาเยือนเราเราก็จัดที่พักให้อย่างดีมีสนามซ้อมอย่างสะดวก การแข่งขันเราเนี่ยแข่งขันกันตอนคืนด้วยเพื่อจะให้อุณหภูมิมันลด นะครับแล้วก็ สนามการแข่งขันเราก็ต้อนรับอย่างดีเรามีแต่รอยยิ้มครับ การที่แฟนแฟนบอลไทยเนี่ยไปเชียร์เกาหลีไปชื่นชมซนฮึงมินซูเปอร์สตาร์อีคังอินเนี่ยเราก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ถือว่าเป็นการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเราคือสุภาพบุรุษครับ ท่านชอบแบบไหนล่ะครับ ต้องถามหัวใจท่านเลยแหละ กับกลเกมที่หยอกอยู่นอกเหนือเกมการแข่งขันการโอนตัวผู้เล่นคองโก นะครับมาเป็นศูนย์หน้า โดยที่ไม่มีสัญชาติจีนเลย แล้วก็หลายอีกหลายตัวผู้เล่นทั้งบราซิลนะครับทั้งยุโรป ที่เขาโอนเข้ามาในทีมของเขา การลนลานและสัมละสายแบบนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่ท่านชอบหรือ มันต้องมันต้องบอกแล้วถ้าท่านเป็นผู้หญิงท่านจะเลือกสามีแบบไหนล่ะครับ ถามแค่นี้แหละฮะ คนที่ก่อกิ้งคนที่ปิ้นป้อนหรือท่านชอบคนที่ซื่อตรงเป็นลูกผู้ชายเป็นสุภาพบุรุษ อันนี้เราต้องเลือกแล้วนะครับ ว่าเราจะมีมุมมองแบบไหน นะครับตามความรู้สึกผมนะอันนี้ผมผมพูดไปผมไม่ได้ว่าใคร ไม่ได้ว่าอะไรทั้งสิ้น เป็นภาพฉายที่จะให้ท่านเห็น ว่าความรู้สึกของผมเป็นอย่างไร นะครับและอีกเรื่องหนึ่ง นะครับเราต้องสำนึกเสมอว่าเราเป็นคนไทย เราไม่ใช่ประเทศเป็นกลางเราไม่ใช่สื่อมวลชน อ่าแบบอ่า The Guardian หรือเป็นแบบ อี เอส พี เอ็น เราไม่ใช่ Reuters เราไม่ใช่ บี บี ซี นะครับขนาด บี บี ซี ซี เอ็น เอ็น Al Jazeera ทุกสื่อมวลชนเขาก็ต้องเขาพูดได้ง่ายเขาไม่เป็นกลางหรอกครับ คนอยู่ในวงการสื่อเขารู้ดี ว่าเขาต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่ออุดมคติเขาเสมอ เราต้องย้อนกลับมานะครับว่า สื่อมวลชนที่บ้านเราเนี่ยที่น้องๆนะครับช่องใหญ่ๆ ที่กำลังให้กำลังใจทีมชาติไทยอยู่ตอนนี้ ผมคิดว่าเขาไม่ได้ทำผิดอะไรครับ เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยกย่อง นี่แหละครับเป็นสิ่งที่เราน่าจะทำเพราะว่าเราต้องสนับสนุนคนดีครับ คนดีในที่นี้ก็หมายถึงช้างศึกของเรานี่แหละ ก้มหน้าก้มตาฝึกซ้อมใช้นักเตะตัวผู้เล่นที่เป็นคนไทย นะครับแขกมาเราก็ต้อนรับอย่างดี เราไปแข่งขันไกลอย่างไรเนี่ยเราไม่เคยประท้วงเกิดอะไรขึ้นเราเก็บไว้ในใจเรา นะครับเราเก็บไว้ในใจเราคุยกันวงในเท่านั้น นี่แหละครับคนดีคุณสมบัติของสุภาพบุรุษนักกีฬาครับ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจในความเป็นช้างศึก ผมภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทย เราเป็นคนไทยครับ ผมไม่เชียร์ทีมชาติไทยผมจะเชียร์ทีมชาติไหน ดังนั้นนะครับการกระทำของคนที่รักทีมชาติไทยที่เป็นเรื่องปกติครับ นะครับเป็นเรื่องปกติเลยถ้าเราเป็นคนไทย ดังนั้นท่านมั่นใจเลยครับว่าเราไม่ได้ทำอะไรที่ ผิดจรรยามารยาทหรือผิดน้ำใจนักกีฬาเลยตอนนี้ เราควรจะให้กำลังใจกันอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผิดอะไรเลยครับ เราจะต้องไม่ทำตัวเป็นกลางเหมือนสื่อมวลชนระดับโลก ไม่ใช่ครับสื่อมวลชนระดับโลกนี่ท่านอย่าเข้าใจผิดนะ นะครับ ซี เอ็น เอ็น นะครับ บี บี ซี เขาก็มีค่ายของเขานะครับฝากฝั่งตะวันตกนะครับอัลจาซีราเนี่ยเขาก็หลายๆสำนักข่าวเนี่ยเขาก็เขามีแอบอิงเท่านั้นครับเพื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อประโยชน์ของ เขามีสำนักข่าวเพื่อประโยชน์อะไรบางสิ่งบางอย่างทั้งนั้นครับ ดังนั้นเนี่ยเราเป็นคนไทยเลื่อนรักชาติของเราเนี่ยไม่ได้ไปทำร้ายใครครับ แต่อย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องผดุงความถูกต้องน้ำใจนักกีฬาสปิริตในการกีฬาถ้าการโอนตัวผู้เล่นมันผิดแบบนี้เราก็ต้องบอกว่าผิดครับไม่ใช่เรื่องฉลาด การเอาเปรียบคู่แข่งขันนอกสนามก็คือการย้ายสนาม หรือการกระทำอะไรก็ตามแต่ นะครับที่ส่งผลให้เป็นประโยชน์กับทีมชาติตนเองและทำให้คู่แข่งขันเกิดปัญหา ทำให้เกิดผลการแข่งขัน นะมีผลต่อการแข่งขันถือว่าเป็นการแข่งขันที่ไม่บริสุทธิ์ครับ ชัดเจนไหมฮะ นั่นไม่ใช่น้ำใจนักกีฬาครับ น้ำใจนักกีฬาจะไม่ใช่แบบนั้นและอุดมคติคติของวงการกีฬาทั่วโลกเนี่ยเขามุ่งหวังให้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยและมีจิตใจที่สูงขึ้นทั้งนั้นครับ แล้วการเป็นเนชั่นเป็นทีมชาติเนี่ย นะครับฟีฟ่าเองหรือแม้แต่กระทั่งอุดมคติโดยรวมของโลกใบนี้มนุษยชาติเนี่ยเขาก็ต้องการให้นักเตะสัญชาตินั้นๆได้มีโอกาสแสดงฝีเท้า นะครับส่วนชาติไหนจะมีการโอนตัวหรือจะมีการใช้ผู้เล่นต่างชาติ มาเป็นตัวผู้เล่นของตัวเองเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ครับไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรไม่ได้ผิดกฎอะไรนั้นใช่ครับ แต่ด้วยจิตใต้สำนึกลึกๆเนี่ยถ้าวงการกีฬาไม่เหลือจิตใต้สำนึกแล้ว กลายเป็นเป็นวงการที่กิ้งกอกนะฮะเป็นวงการที่มีแต่เล่ห์แต่เหลี่ยมเนี่ย จะมีกีฬาไปเพื่ออะไรล่ะครับ มันจะทรงคุณประโยชน์อะไร นักฟุตบอลทีมชาติต่างๆก็กลายเป็นนักฟุตบอลสโมสรหมดสิครับถูกไหมครับ เราจะมีทีมชาติไว้เพื่ออะไรล่ะครับทำไมเราไม่เอาบาเยิร์นมิวนิก นะครับมาแข่งกับ ทีมอย่าง ทรูแบงคอกเราเลยล่ะ นะครับเราจะมีทีมชาติไว้เพื่ออะไร ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย เราจะต้องมีสตินะครับ เราจะต้องรู้ว่าเราเป็นคนไทยเราไม่ใช่คนกลางนะ เราไม่ได้ลอยอยู่บนฟ้าครับเท้าเราเหยียบอยู่บนพื้นดินไทย นักเตะของเราต้องเข้าใจคำว่าครอบครัวฟุตบอลไทยก็คือฟุตบอล family ครับดูตัวอย่างอย่างญี่ปุ่นอย่างเกาหลีครับ ตอนนี้ผมรู้สึก มีความศรัทธาต่อทีมชั้นนำของเอเชียอย่างญี่ปุ่นอย่างเกาหลี มากขึ้นเรื่อยๆ ผมเห็น passion เขา ผมเห็นความมุ่งมั่นในการสร้างทีมของเขาเราควรจะเจริญรอยตามทีมยักษ์ใหญ่เหล่านี้ครับ ซึ่งเขามีมาตรฐานมีสปิริตมากๆเลยเขาถึงมาถึงวันนี้ได้ นะครับส่วนอย่างอื่นนี่เราจะไป เราอย่าไปยกย่องเลยครับ คนที่ทำอะไรไม่ซื่อตรงเราอย่าไปยกย่องแต่เราไม่ประณามนะ แต่เราแพ้เราก็ไม่เสียใจ เพราะเราเพราะเราไปแพ้แบบบริสุทธิ์ยุติธรรม และครั้งนี้ผมเชื่อว่าทีมชาติไทยจะไปเยือนจีนและจะชนะด้วยในวันที่วันวันที่หกมิถุนายนเนี่ย ผมเชื่อแบบนั้น นะครับมันเป็นสิทธิ์ที่ผมจะเชื่อ เพราะผมเป็นคนไทย นะครับผมผมต้องเชื่อมั่นในคนของผมเปรียบเสมือนทีมชาติไทยเนี่ยเป็นลูกชายผมแหละ ผมเชื่อมั่นในตัวลูกชายผม ผมเกิดบนแผ่นดินนี้ครับผมเชื่อในหัวใจของคนไทย และผมเชื่อในแนวทางของเจแปนเวย์ซึ่งผมบอกไปแล้วครับผมศรัทธาแนวทางฟุตบอลของญี่ปุ่นและเกาหลี นะครับเพราะว่าเขาเป็นประเทศในย่านเรา ทุกวันแต่ก่อนเนี่ยผมรู้สึกไม่ค่อยดีเกาหลีนะ แต่ผมมาเห็นสปิริตของ ซนฮึงมินและความเป็นมืออาชีพนะครับของทีมชาติเกาหลีแล้วผมก็รู้สึกรักทีมชาติเกาหลีขึ้นอีกทีมหนึ่งนะ นี่บอกตรงผมรักทีมชาติเกาหลีนะ รักทีมชาติญี่ปุ่น นะครับ คือเขาไม่เอาเรื่องเกี่ยวกับอ่าเกี่ยวกับเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะ เขามีสปิริตการต่อสู้ของเขาเพื่อจะแย่งชิงโถที่หนึ่งน่ะมันเป็นเรื่องของเขาแต่เขาก็มีน้ำใจเสมอนะฮะจะได้เห็นได้จากสื่อมวลชนหรือว่าจากแฟนบอลของเกาหลีหรือญี่ปุ่นเนี่ย เขาเห็นพัฒนาการทีมชาติไทยแล้วเขาให้กำลังใจครับเพราะเขาเป็นครอบครัวฟุตบอลที่ดี และแน่นอนครับเขาจะไม่ชอบทีมไหนที่โอนตัวผู้เล่นทีมไหนที่เล่นนอกเกมนะครับมีการใช้ เล่ห์กลมีการใช้แท็กติกต่างๆนอกเกม ซึ่งมันไม่เป็นผลที่ดีนะครับกับฟุตบอลและมันเป็นสิ่งที่เราควรจะมีมุมมองว่ามันไม่ถูกต้องนะครับ การที่ไปให้เราไปแข่งไกลแล้วเขาก็จะข้ามไปเกาหลีง่ายๆเนี่ยผมคิดว่ามันมันไม่ดีกับวงการกีฬาเราต้องยืนยันในจุดนี้นะครับ และเราต้องเป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการที่เราจะสนับสนุนทีมชาติไทยของเรา นะครับไม่เป็นไรครับถ้าท่านยังไม่ได้เข้ามาในครอบครัวฟุตบอลเราก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ความคิดเห็นผมเป็นอย่างนี้แหละครับ หวังว่าจะชัดเจนพอสมควรในความคิดเห็นผมในในคลิปนี้นะอันนี้เป็นการพูดภายในนะครับ ส่วนในกรณีที่ มีหลายๆคนมาถามผมว่า ฟุตบอลโลกคัดเลือกสายอื่นเนี่ยเขาจัดโปรแกรมการแข่งขันเมื่อเราเจอเกาหลีไหมอันนี้ผมไม่ทราบครับ และผมไม่จำเป็นต้องสืบด้วยเพราะว่าสิ่งที่เป็นประจักษ์ต่อหน้าผมเนี่ยมันไม่มีความยุติธรรมผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละฮะ ผมไม่ใช่คนจะไปเอาเรื่องเอาราวกับใครแต่จิตใต้สำนึกของท่านหัวใจของท่านน่ะ ถามใจท่านดูดีๆว่ามันยุติธรรมหรือไม่ นะครับ น้ำใจนักกีฬาเราเนี่ยเราจะทำแบบนี้หรือไม่ ถ้าเกิดเกาหลีชนะเราได้สองแมตช์นะครับภายในเจ็ดวันเนี่ย เขาก็ rotation ก็ได้ ประโยชน์มันอยู่กับจีนหมดเลยครับและจีนมาเจอสิงคโปร์สองแมตช์ ได้ประโยชน์ไหมครับ เห็นง่ายๆครับไม่ต้องไปสืบอะไรเลยสายอื่นจะเป็นอะไรผมไม่รู้เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันผิดปกติผมไม่ได้บอกว่าใครทำนะครับ แค่นั้นเองครับเพราะเราเป็นคนไทยเนี่ย นะครับถ้าเราการการไม่พูดเป็นสุภาพบุรุษก็จริงแต่เราพูดได้ครับแต่เราไม่ได้ฟ้องร้องหรืออะไรทั้งสิ้น เราไม่ได้ทักท้วงไม่ใช่ครับแต่เราสามารถพูดความรู้สึกของเราได้เพื่อจะให้เรามี passion ว่าเออนะคำว่า passion มันเกิดขึ้นจากความเจ็บปวดนี่แหละครับ passion นี่เกิดขึ้นจากความเจ็บปวด การปะทุในใจในการที่ทำความดีหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่งดงาม ออกมาเป็นพลังฝ่าไปในกระแสโลกที่มันมีความไม่แน่นอน กระแสกิเลสตัณหามนุษย์นี่แหละครับที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตนี่แหละเขาเรียกว่า passion นี่เขาเรียกว่า passion นี่มันเป็นน้ำจิตน้ำใจของนักสู้ครับ ดังนั้น passion ของเราจะต้องฝ่าตรงนี้ไปให้ได้ และผมมีความมั่นใจกับโค้ชมาซาดะอิชิถึงแม้ว่าจะเกิดข้อผิดพลาดอะไรก็ตามแต่นะครับอาจจะพลาดท่าหรืออะไรผมไม่ว่าอะไรครับเพราะว่าตอนนี้ก้าวเดินของทีมชาติไทยมา ถ้าใครยังตาสว่างอยู่นะก็คงเห็นว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้วทีมชาติไทยนะครับไม่เหมือนเดิมตั้งแต่นู่นแหละครับตั้งแต่อิชิคุมทีมมา แต่นัดที่ไปเจอกับญี่ปุ่นเนี่ยอันนั้นเป็นนัดอุ่นเครื่องครับ มันไม่ใช่นัดทัวร์นาเมนต์หลักนะครับผมไม่อยากจะพูดถึงเท่าไหร่นะฮะจับกันมารวมตัวแล้วก็ครึ่งแรกทีมหนึ่งครึ่งหลังทีมหนึ่งอิชิเพิ่งมาครับยังไม่ได้วางแท็กติกไอ้ตัวนั้นก็อย่าไปรวมเป็นสถิติเลยครับถือว่าเป็นการลองทีมอุ่นเครื่อง เรานับทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียกับระดับโลกเท่านั้นครับสำหรับฟุตบอลทีมชาติเราเนี่ย นะครับแล้วก็การอุ่นเครื่องอย่าง อย่างสมบูรณ์พร้อมมากกว่าดังนั้นนะครับ การไปแข่งขันกับทีมชาติจีนในครั้งนี้เนี่ย น่าผมก็แอบหวังนะ นะครับหลายๆท่านก็คงแอบหวังว่า ถ้าเราได้นักเตะเสริมเข้ามาอย่างมุ้ยเนี่ยผมคิดว่า เขามีประโยชน์กับทีมชาติไทยอย่างมากพี่มุ้ยเนี่ยมีประสบการณ์สูงมากครับ ประสบการณ์เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราจะใช้แรงบดอัดอย่างเดียวไม่ได้บางครั้งเกมที่เราต้องการมิติที่ซับซ้อนขึ้นเนี่ยมุ้ยช่วยได้ครับไม่ต้องลงมาเยอะครับพี่มุ้ยลงมาแค่ สิบยี่สิบ นาทีก็ก็เปลี่ยนเกมได้พิสูจน์มาแล้วครับ และพี่มุ้ยก็ยิงมาตลอดนะตั้งแต่เลิกเจ็บมาเนี่ยฮะน้องกันก็ไม่ธรรมดากันธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรเนี่ย นะครับเขากลับมารอบนี้เขากลับมาด้วยคลาสบอลระดับยุโรปเหมือนเดิมเลยครับ อยู่ในอยู่ในช่วงที่ผมคิดว่าเกือบ top form ดังนั้นนะครับน้องกันเนี่ยหลังจากที่เล่นรับใช้ชาติทีม ยู ยี่สิบสาม มาแล้วเนี่ย โอกาสที่ขึ้นมาทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยก็อาจจะมีครับ สิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่โค้ชอิชินะครับ แล้วก็ยังมีนักเตะดาวรุ่งอีกหลายคน นะครับแม้กระทั่ง นะครับเอราวันการิเย่เนี่ย ที่เราจะรอดูนะครับทีม ยู ยี่สิบสาม ของเราจะไปแข่งขันที่กาตาร์เนี่ย รวมวันนี้นะครับวันที่แปดเนี่ยวันนี้เป็นวันรายงานตัวของนักเตะนะครับเพื่อจะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมแล้ววันที่สิบเอ็ดอย่าลืมนะครับ อ๋อไม่แน่ใจนะเพราะว่าอาจจะเป็นการอุ่นเครื่องแบบปิดนะครับ ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม เราจะอุ่นเครื่องกับ True Bangkok นะทีมชั้นนำในลีกไทยของเราเนี่ยก่อนจะเดินทางวันที่สิบสองนะครับไม่แน่ใจน่าจะเป็นอุ่นเครื่องแบบปิด เดินทางวันที่สิบสองเพื่อจะไปกาตาร์ นะครับลงแข่งขันแมตช์แรกวันที่สิบหกนะครับหลังสงกรานต์เราจะเจอกับ ทีมชาติอิรักนะครับในเวลาสี่ทุ่มครึ่ง อันนี้เป็นแมตช์แรกเราก็ติดตามให้กำลังใจนักเตะทีม ยู ยี่สิบสาม ของเรา และถึงแม้ว่าเราจะได้ตัวผู้เล่นจากสโมสรมาไม่ครบ แต่มันก็เป็นการดีนะครับมันจะทำให้นักเตะของเราเนี่ยได้มีประสบการณ์เพิ่มมากขึ้น มันจะกระจายประสบการณ์เหล่านี้ให้กับนักเตะที่ไม่เคยไปแข่งขันในระดับ อานานาชาติแบบนี้หลายๆคนจะเพิ่มปริมาณนักเตะไทยที่มีประสบการณ์ด้านนี้ขึ้นผมถือว่าเป็นด้านบวกเราได้เอเนเย่นะครับ เรามี ธีรศักดิ์เผยพิมายแล้วก็มีผู้เล่นอีกหลายๆตัวครับที่ค่อนข้างที่จะ มีประสิทธิภาพพอสมควร ผมคิดว่า โค้ชอิชิและโค้ชละนะครับในการเดินทางไปครั้งนี้น่าจะมีแผนการเล่นที่จะทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยแข่งขันกับทีมระดับเอเชียได้สนุก และไม่แน่ครับเราอาจจะมีโอกาสลุ้นไปโอลิมปิกก็ได้ อย่างไรผมเป็นคนไทยผมย้ำอีกครั้งนะผมก็ต้องให้กำลังใจทีม ยู ยี่สิบสาม ของผมแหละครับ นะครับผมไม่ใช่สำนักข่าวเป็นกลางผมกราบเรียนอย่างนี้นะฮะ เรียนให้ท่านทราบชัดเจนเลยนะครับ ไม่มีสำนักข่าวไหนบนโลกใบนี้เป็นกลางครับ ชัดเจนนะ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกรุงศรีอยุธยานะครับมันไม่สิ้นคนดี เราไม่สามัคคีกันเนี่ยกรุงเราแตกแน่ นะครับ และท่านจะเลือกคนที่เป็นสุภาพบุรุษ ทีมที่เป็นสุภาพบุรุษ นะครับมีน้ำใจนักกีฬาเป็นนักรบอย่างองอาจกล้าหาญหรือท่านจะเลือก บุคคลที่ที่ไม่มีความสง่างาม นะครับมีแต่เล่ห์กล มีแต่เล่ห์เหลี่ยม ก็ให้ท่านเลือกเอากันแล้วกันครับแต่สำหรับผมเนี่ยทีมชาติไทยจะต้อง นะครับขึ้นมาสง่างามบนเวทีโลกเช่นเดียวกับทีมชาติญี่ปุ่นให้ได้ ตรงนี้จะเป็นความภาคภูมิใจและเราจะได้ เอฟ ซี ได้พี่น้องครอบครัวเราเพิ่มอีกหลายสิบล้านคนเลยครับ เพราะผมเชื่อว่าคนไทยเราใจลึกๆนะเป็นคนดี ชอบคนดีวัฒนธรรมไทยเรา รากวัฒนธรรมไทยมาตั้งแต่บรรพบุรุษเราเนี่ยเป็นคนดีนะครับ เป็นคนดีเป็นคน มีน้ำใจ ดังนั้นเนี่ยเราอย่าไปเปลี่ยนวัฒนธรรมเราเลยครับ อย่าไปส่งเสริมอะไรที่มันไปโกงเขาทำอะไรที่จริงครับ จริงครับไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดกฎ แต่มันเป็นด้านจริยธรรมด้านเราต้องมองว่าเรากำลังทำอะไรเราเล่นกีฬาน้ำใจนักกีฬาคืออะไรครับอุดมคติของการกีฬาคืออะไรถ้าเรายึดตรงนี้แล้วเราไปได้ไปได้ตามที่เราไปได้เนี่ย ผมถือว่าเราสามารถประสบความสำเร็จอย่างน่าภาคภูมิใจของชาติเรา อย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาเจแปนเวเนี่ยเขาน้อมรับความหลากหลาย เขารับความหลากหลายด้วยการศึกษาจากทีมชาติฝรั่งเศส ทีมชาติเบลเยียมทีมชาติเยอรมันครับทีมชาติเยอรมันเนี่ย เขามีเอาประเทศเยอรมันเนี่ยเขาเขามีหลายเชื้อชาตินะครับ เขามีหลายเชื้อชาติเขาก็เอาความหลากหลายเหล่านี้แหละครับมารวมกันจนเขาได้แชมป์โลก ทีมชาติฝรั่งเศสเขาเป็นเจ้าอาณานิคม เขาก็ได้นักเตะผิวสีจากชาติอาณานิคมเข้ามานะครับแต่ที่แน่ๆครับ ชาติเหล่านั้นเน่ยเขาอยู่ภายใต้การปกครองฝรั่งเศส เขามีเจ้าหน้าที่มีวัฒนธรรมของฝรั่งเศส คือมันมีความเป็นชาติอยู่ในระดับหนึ่งถึงแม้จะไม่ใช่เชื้อสายนะครับตรงนี้เขาอาจจะใช้ได้ แต่นะครับผมคิดว่าที่ดีที่สุดก็คือหลักการในเกมกีฬาที่จะสามารถสืบทอดต่อไปยังอนุชนได้เนี่ยอย่างมั่นคงเนี่ยผมคิดว่าช้างศึกเรามีดีพอครับ นะครับเราใช้เฉพาะลูกครึ่งเท่านั้น นะครับ ช้างศึกเรามีดีพอครับเราต้องท่องไว้แบบนี้ ถ้าคนเราไม่มีความภูมิใจในความเป็นตัวเองนะครับสากลไม่มีจริงครับความเป็นกลางไม่มีจริง อย่ามองโลกในแง่ดีครับ เอ่อดีดีได้ครับแต่อย่ามองโลกสวย ผมอยู่ในการทำธุรกิจมา สามสิบสี่สิบ ปีแม้กระทั่งระบบการเงินโลก ยู เอส ดอลลาร์หรืออะไรก็ช่างไม่มีความเป็นกลางครับ ไม่มีความเป็นกลางครับผมบอกแค่นั้นแหละ ความเป็นกลางอย่างคนไทยเราบางครั้งนะ จินตนาการถึงความเป็นกลางอย่างสากลเนี่ย โดยลืมการความรักนะครับต่อพี่ต่อน้องเราไม่มีความเป็นครอบครัว และเห็นวิถีวัฒนธรรมหรือความคิด ของชาติอื่นที่เขาไม่ได้มองเห็นคุณค่าเราเลยเนี่ย เราไปมองว่าเขาดีบางครั้งนักเตะพรีเมียร์ลีกเข้ามาเข้ามาตากอากาศเข้ามาเตะฟุตบอลมันเตะฟุตบอลให้อบต.ให้เราดู เราเทิดทูนเขาอย่างเงี้ย เขาเขาไม่ได้คิดว่าแต่เราเนี่ยเทิดทูนเขาเหมือนพระเจ้าเลย นะครับเขาก็มองเราแค่ว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวประเทศไทยเป็นเมืองท่องเที่ยวมาเที่ยวทะเลมาเที่ยวภูเก็ต แล้วเสร็จแล้วก็เป็นการพักผ่อนซัมเมอร์เข้ามาเตะฟุตบอลหลังฤดูกาลเขา บางครั้งเราก็ยกย่องเขาไม่ไม่เป็นไรครับยกย่องกันได้ครับ แต่ถ้าเรายกย่องเสียจนเราลืมชาติของตัวเองเนี่ย ผมคิดว่าเราต้องทบทวนใหม่แล้ว ดีใจครับที่สภาพนะครับสื่อมวลชนไทย น้องๆทุกคนนะครับสื่อมวลชนผู้อาวุโสกูรูฟุตบอลหลายๆท่านนะครับให้การสนับสนุนฟุตบอลไทยให้กำลังใจ นะครับพูดไปตามเนื้อผ้ากันดีกว่าครับเพื่อความก้าวหน้าและความแข็งแรง ของช้างศึกนะครับช้างศึกของเราจะต้องมีสติมีสมาธิ มีสปิริตมีน้ำใจนักกีฬาอะไรที่โกงอะไรที่ผิดกฎอะไรที่รู้สึกละอายใจอย่าทำเลยครับ อย่าว่าแต่ทีมชาติอื่นเลยครับถ้าทีมชาติไทยทำอะไรที่ลักษณะที่มันดูไม่ปกติอ่ะ ผมก็จะตำหนิเหมือนกัน เพราะผมเพราะผมถ้าผมได้ได้ลงสนับสนุนแล้วคือผมเป็นคนไทยผมรักช้างศึกแล้วเนี่ย ถ้าช้างศึกทำอะไรที่ผิดปกติเนี่ยผมก็ต้องต่อต่อว่าแหละครับเป็นเรื่องปกติที่เราจะพูดกันได้ มีอะไรเราพูดกันได้ครับโดยที่เราคำว่าต่อต่อว่ากับบูลลี่มันคนละเรื่องนะฮะ ต่อว่าต้องมีเหตุผลนะครับ ทักท้วงต่อว่าเนี่ยมันมีต้องมีเหตุผลรองรับว่ามันไม่ดีอย่างไร แต่ตอนนี้นะครับ สภาพของสมาคมฟุตบอลประเทศไทยนักเตะทุกคนโค้ชอิชิ และทุกคนอยู่ในวงการฟุตบอลตอนนี้กำลังขับเคลื่อนด้วยความเหนื่อยยากลำบากสิ่งเดียวที่เราควรจะทำก็คือให้กำลังใจให้พลังบวกและเชื่อมั่นในทีมชาติของเรา ลำบากอยู่แล้วครับไปแข่งกับจีนครั้งนี้เนี่ย นะครับครั้งนี้ผมขอยืนหยัดอย่างมั่นคงนะครับสนับสนุนช้างศึกไปเอาชนะจีนให้ได้ครับ และผมคิดว่าช้างศึกของเราทำได้แน่ ทำได้แน่นอนครับท่านไม่ต้องห่วงครับเราจะเข้ารอบต่อไปแน่นอนทุกคนร่วมให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยให้กำลังใจโค้ชอิชิและสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยของเราเต็มร้อยครับไม่ต้องลังเลอะไรทั้งสิ้น เราเป็นสุภาพบุรุษนะครับเราเป็น ผู้เล่นที่เล่นด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมแฟร์เพลย์ครับไม่มีนอกไม่มีในไม่มีเล่นนอกสนาม ดังนั้นนะครับเราสง่างามขนาดนี้ แล้วเราเป็นคนไทย เชียร์ช้างศึกให้เต็มที่ไปพิชิตจีนให้ได้ครับวันที่หกมิถุนายนที่จะถึงนี้คลิปนี้จีนนะครับ สำหรับเพื่อนที่ถามผมว่าผมมีความรู้สึกอย่างไร กับแมตช์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศจีน นะครับคลิปหน้าผมจะพูดเรื่องต่อไปคลิปนี้ถือว่าสรุปเรื่องนี้แล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับที่รับฟัง